ยังฝากเตือนถึงประชาชนที่จะซื้อทุเรียนในช่วงนี้ครับ ว่าสังเกตอย่างไรบ้าง
ครับ สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่มาซื้อทุเรียนนะครับไปรับประทานเนี่ย ถ้าเป็นทุเรียนภายในประเทศเนี่ย มันจะต้องเป็นทุเรียนที่แก่จัดนะครับ ถึงจะทานอร่อย นะครับ ทุเรียนที่แก่จัดเนี่ย ขอให้พี่น้องได้สังเกตอย่างนี้นะครับ โดยดูจากลักษณะภายนอกนะครับ ดูที่ผิวเปลือกก่อนนะครับ ผิวเปลือกจะต้องเป็น ผิวเปลือกจะต้องแห้งนะครับ เปลือกจะต้องแห้ง ร่องหนามเนี่ยนะครับจะเป็นสีน้ำตาล ปลายหนามแห้ง นะครับ ที่สำคัญก็คือ สังเกตอีกจุดหนึ่งคือขั้วผล นะครับขั้วผลต้องแข็ง นะครับและไม่นิ่มนะครับ สังเกตง่ายๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเราหยิบขึ้นมาแล้วขั้วผลอ่อนนิ่มอย่างนี้นะครับสันนิษฐานเลยว่าเป็นทุเรียนแก่ แล้วก็หยิบมาก็จะรู้สึกหนัก นะครับ หนัก ร่องหนามเขียวนะขั้วนิ่มนะอย่างนี้อย่าซื้อ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเลือกซื้อที่เรามั่นใจนะครับ ปลายหนามต้องแห้งนะครับ แล้วก็ขั้วต้องแข็งครับ
ถ้าเกิดว่ามาเจอแล้วยังขาย
ต้องไปซื้ออย่างแพงมาขายแต่ฉันคงไม่มีปัญญาหรอก
ตอนนี้รับปากว่าจะไม่ขายแล้ว จะแกะขาย
แต่สักวันหนึ่งมันเงียบไปจะเป็นครึ่งค่อนเดือนมันคงสุก